สวัสดีครับทุกท่าน มารับชมเหรียญ2บาทสีทอง พ.ศ. 2553 กันครับ เป็นเหรียญกษาปณ์อลูมิเนียมบรอนซ์ ด้านหน้ามีพระบรมรูปรัชกาลที่ 9 ด้านหลัง พระบรมบรรพตวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร มีขนาด 21.75 มิลลิเมตร น้ำหนัก 4 กรัม ขอบเป็นเฟืองสลับเรียบ มีจำนวนการผลิต 186,228,000 เหรียญ เป็นเหรียญตัวติดลำดับที่ 8 ของเหรียญ2บาท ราคา UNC ตามคู่มือให้ไว้ 30 บาท ราคาแบบผ่านใช้งานยังไม่มีราคา การสะสมเหรียญสะสมได้ตามความชอบนะครับ ไม่มีผิดถูก สะสมเพื่อคุณค่าทางจิตใจ เพื่อเก็งกำไรในอนาคต หรือเพื่ออื่นใดได้ทั้งนั้น ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ชอบ ส่วนคนที่ไม่ชอบให้เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ขอได้รับความขอบคุณครับ